สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ คนลัคนาราศีกันย์เดือนพฤษภาคมนี้ดวงการเงินดีนะคะ มีโชคลาภจากการงานด้วย มีโอกาสดีให้ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม มีโอกาสได้เงินพิเศษ ได้รายได้พิเศษเข้ามา มีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิด เดือนพฤษภาคม คนราศีกันย์มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง แต่ก็เป็นเดือนที่ภาระเยอะ มีความท้าทายมากพอตัว เดือนพฤษภานี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะมาลอยอยู่ในภพกัมมะ ทำให้มีโอกาสดีทางการงาน มีโอกาสได้ในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสย้ายงาน เปลี่ยนงาน ย้ายบ้าน ย้ายไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น โยกย้ายปรับตำแหน่งงาน ย้ายบริษัท ย้ายสาขา คนลัคนาราศีกันย์ตอนนี้มีดาวมฤตยูอยู่ในภพสุภะนะคะ และภพสุภะเนี่ยหมายถึงโชคลาภความสำเร็จ ส่วนดาวมฤตยูก็หมายถึงความเปลี่ยนแปลง ทำให้คนลัคนาราศีกันย์มีโอกาสดีจากการคิดใหม่ทำใหม่ จากการเปลี่ยนแปลง ใช้ความคิดพลิกแปลง ใช้ความคิดนอกกรอบ ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงาน ทำให้มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้น และดาวอังคารที่จรเข้าภพลาภะตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม ก็ทำให้มีโอกาสดีทางการงานการเงินนะคะ ทำให้รายได้ดีกำไรดี แต่ก็จะเป็นแบบเรื่อยๆมาเรียงๆอยู่สักหน่อย ดาวอังคารได้ตำแหน่งนิจในราศีกรกฎ ทำให้การงานและผลกำไรของเดือนนี้อาจจะขนาดย่อมหน่อยนะคะ แต่ก็มีมาให้เก็บเกี่ยวอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน ครึ่งเดือนแรกดวงผู้ประถมใช้ได้เลยนะคะ ดาวเกตจรทับลัคนามากกว่าครึ่งเดือน ทำให้ผู้ใหญ่เจ้านายและคนรอบข้างให้การสนับสนุนดี แต่ทั้งดาวพฤหัสและพระอาทิตย์ดาวคู่มิตรใหญ่ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาอุดไม่อยู่ในภพมรณะ ก็ทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะถูกผู้ใหญ่เจ้านายจับตามองอย่างใกล้ชิด เหมือนจับมือทำ อาจจะทำให้อึดอัดอยู่บ้างนะคะ แต่การงานที่ทำก็จะมีผลสำเร็จมีผลตอบแทนที่ดี ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายมาส่องแสงในภพสุภะ ทำให้ดวงชะตาของคนราศีกันย์สว่างสดใสมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่เครดิตดีชื่อเสียงดี ก็ทำให้มีโอกาสดีทางการงานเข้ามามากขึ้น มีช่องทางมากขึ้น มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนคุ้นเคย ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนมากขึ้นด้วย แนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยส่งเสริมความก้าวหน้า และดาวมฤตยูที่อยู่ในภพสุภะอยู่ก่อนแล้ว ก็ช่วยให้มีโอกาสดีมีช็อตเด็ดให้รับทราบทำกำไรเข้ามามากขึ้นอีกด้วย เดือนพฤษภาคมนี้ขอให้รอบคอบในเรื่องของการงานการลงทุนนะคะ ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ แล้วก็ขอให้ดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารใกล้ชิดสักหน่อย ระวังจะสร้างเรื่องสร้างราว สร้างปัญหา และระวังจะถูกหลอกถูกโกงเอาไว้บ้าง ในเรื่องของการสื่อสารก็ขอให้ใส่ใจให้มากนะคะ ระวังจะมีปัญหาเพราะคำพูดหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ผิดกาลเทศะ จะทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่าย ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลมีเดียไปก่อนนะคะ จะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นได้ ครึ่งเดือนหลังก็ระวังจะมีปัญหาเก่าที่ยังเคลียร์ไม่จบ ปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม ย้อนกลับมาให้แก้ หรืออาจจะมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเข้ามานะคะ ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันกับหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนการค้า อาจจะเป็นปัญหาจากคู่ค้าคู่สัญญาเก่าลูกค้าเก่าก็ได้ เดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้คิดใหม่ทำใหม่นะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง วางแผนให้ดี บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี เน้นความรอบคอบ เน้นความชัวร์ไว้ก่อน แล้วลุยงานให้เต็มที่ ด้วยความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ การงานการเงินของคุณก็มีแต่จะดียิ่งขึ้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของการเงิน เดือนพฤษภาคมนี้คนราศีกันย์ดวงการเงินดีนะคะ ลาภดีทรัพย์ดีกำไรก็ดีด้วย ดาวศุกร์ดาวการเงินอยู่ในภพกรรมะที่เป็นภพของการงานโดยตรง โชคลาภมาจากการงานเป็นหลักนะคะ มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม มีโอกาสได้เงินพิเศษ ได้รายได้พิเศษเข้ามา ดาวเกตที่จรทับลัคนามากกว่าครึ่งเดือนก็ทำให้มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการ ได้ของถูกใจเข้ามา แล้วก็ยังมีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากญาติมิตรคนใกล้ชิด หรือญาติมิตรคนใกล้ชิด แนะนำโอกาสดีทางการงานการลงทุนเข้ามาให้ มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกค้าคู่ค้า หุ้นส่วนที่ดีมีมาตรฐานนะคะ ทำให้มีโอกาสดีให้ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน เพียงแต่ดาวอังคารที่อยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งนิจในราศีกรกฎ ทำให้โชคลาภและผลตอบแทนในเดือนพฤษภาดูดีนะคะ แต่จะมาแบบเรื่อยๆ มาเรียงๆ อาจจะไม่ได้มาแบบก้อนใหญ่ทีเดียว แต่ก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ในด้านของรายจ่ายและการลงทุนก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มาก บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี สร้างสมดุลทางการเงิน และวางแผนทางการเงินให้ดีด้วยนะคะ เดือนพฤษภานี้การงานอาจจะมีความล่าช้าเข้ามาเป็นบางช่วงบางจังหวะได้ อีกเรื่องที่อยากให้ระวังมากหน่อยก็คือเรื่องของเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการงาน เอกสารการเงิน ขอให้รอบคอบไว้ก่อนนะคะ ผิดพลาดขึ้นมาอาจจะกระทบถึงการเงินได้ และเดือนพฤษภาคมนี้ใครมาขอยืมเงิน ขอให้เซ็นค้ำประกัน เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเลยนะคะ ระวังจะเข้าตำราเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองได้ เดือนพฤษภาคมนี้ดวงการเงินดีลาภดีทรัพย์ดีอยู่แล้วนะคะ เติมความรอบคอบ เน้นความชัวร์ บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี รายได้และกำไรที่สร้างมา ก็จะมั่นคงและอยู่กับคุณไปยาวๆค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ คนราศีกันย์เดือนพฤษภาคมนี้โชคลาภดีนะคะ แต่น้ำหนักจะไปทางการงานและโชคจากการงานมากหน่อย มีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยได้กำไรพิเศษได้เงินพิเศษเข้ามา มีโอกาสได้ลาภรับทรัพย์จากญาติมิตรคนใกล้ชิด หรือญาติมิตรคนใกล้ชิดแนะนำโอกาสดีทางการเงินการลงทุนเข้ามาให้ ดวงลาภลอยก็ดูดีมีให้ลุ้น เพียงแต่เดือนพฤษภานี้การเงินยังไม่นิ่ง เรื่องของการเสี่ยงโชค เน้นความสนุกสนานไว้ก่อนดีกว่า ได้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วย โชคลาภจะได้ยั่งยืนนะคะ สำหรับสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดไว้นะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกิน อาหารเป็นพิษ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ โรคจากความร้อนความเครียด ลมแดด ไข้หวัด ภูมิแพ้ แพ้อากาศ แล้วก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถราการเดินทางของมีคม ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้าความร้อน ไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่อโคจร หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับ และระวังอุบัติเหตุจากน้ำกันไว้บ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก คนราศีกันย์เดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักอยู่ในระดับกลางๆนะคะ สำหรับคนไม่โสด บรรยากาศในบ้านดีใช้ได้ มีความเป็นทีม ช่วยกันทำงาน ร่วมมือร่วมใจกันดี คนที่บ้านก็คอยเป็น support ที่ดีให้กับคุณ ถ้าอยากจะให้บรรยากาศในบ้านดียาวตลอดทั้งเดือน ขอให้ดูแลใส่ใจใช้ความเอื้ออาทรเป็นหลัก หาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ไปดูหนังฟังเพลงไปท่องเที่ยวบ้าง ทำกิจกรรมที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์บ้าง และมีอะไรไม่เข้าใจสงสัยตรงไหน ขอให้พูดคุยทำความเข้าใจกันให้มาก แล้วบรรยากาศในบ้านก็จะดีเองค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังระวังจะมีปัญหาเก่าหรือปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม ย้อนกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น ก็ขอให้ระวังกันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเดือนพฤษภาคมนี้มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำเยอะ ทำงานหนักแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันบ้าง ทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส แล้วก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวาดูบ้าง ครึ่งเดือนแรกมีโอกาสเจอคนที่ช่วยเหลือดูแล ช่วยเป็น support ที่ดีให้กับคุณได้ ถ้าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูง อายุมากหน่อย ธรรมะธรรมโมหน่อยก็จะถูกโฉลกมากเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าจะเน้นงานก่อน เอาความรักเป็นเรื่องรอง การงานก็จะรุ่งกว่าค่ะ ครึ่งเดือนหลังระวังเจอคนโสดไม่จริงไว้บ้างนะคะ คนลัคนาราศีกันย์เดือนพฤษภาคมนี้ขอให้มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ